สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องผู้มีใจรักในการเลี้ยงวัวทุกท่านครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Prasong farm นะครับ วันนี้ผมพาพี่น้องมาอัปเดตวัวฝูงของผมเองนะครับ สำหรับพี่น้องมือใหม่นะครับที่กำลังตัดสินใจในการเลี้ยงวัวอยู่นะครับ เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ดีนะครับ เป็นโอกาสที่ดีที่พี่น้องเหมาะที่จะเลี้ยงวัวนะ เพราะว่าราคาวัวช่วงนี้มันอาจจะเป็นช่วงที่ต่ำสุดของวงการวัวแล้วก็ได้นะครับ ในรอบหลายสิบปีนะครับ เพราะว่าเมื่อก่อน ตอนที่ผมเลี้ยงวัวใหม่ๆเมื่อประมาณสิบปีที่แล้วราคาก็ยังสูงกว่าตอนนี้เยอะนะครับ ช่วงนี้ก็ถือว่าเหมาะเลยนะครับที่พี่น้องจะเลี้ยงวัว ต้นทุนไม่แพงนะครับ ต้นทุนไม่แพง มีเงินแสนหนึ่งก็ซื้อได้หลายตัวนะครับ ทีนี้พี่น้องหลายท่านอาจจะ ตัดสินใจอยู่ว่าเอ๊ะเราจะเลี้ยงวัวแบบไหนดีนะครับวัวแบบไหนที่เลี้ยงไปแล้วมันจะตอบโจทย์กับเรานะครับ ทีนี้ เดี๋ยวผมจะให้ข้อคิดพี่น้องนะครับว่าอย่างวัวเนี่ยมันจะมีกี่แบบกี่ประเภทนะครับ ของผมเองนะครับมันก็จะมีเป็นวัวเนื้อเลยนะครับ แล้วก็ออกได้สองอย่างสองหน้าคือวัวกึ่งเนื้อกึ่งสวยงามนะครับ ถามว่าทำไม มันมีอยู่สองแบบ เพราะว่ามันจะมีความแตกต่างนะครับพี่น้องครับ อย่างวัวไทยผมเนี่ยมันออกเนื้อได้อย่างเดียว ออกเนื้อได้อย่างเดียวไอ้วัวพวกนี้ผมก็มีปนไว้ในฝูงเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเลี้ยงง่ายครับกินง่ายอยู่ง่ายคลอดเองง่ายๆครับไม่ต้องไปทำอะไรมันมาก แต่ว่ารายได้ที่จะได้จากเขาคือมันจะน้อยนะครับ มันจะน้อยคือออกลูกมาปีนึงเนี่ยอย่างไอ้ตัวเนี้ยลูกมันสัก แปดเดือนเนี่ยครับตัวนี้ก็เต็มที่ก็เป็น หกเจ็ดพันนะผมตีไปครับเนี่ยครับ หกเจ็ดพันปีนึงก็ไม่ถึงหมื่นครับราคาณตอนนี้นะครับแต่ถ้าเป็นวัวที่มันออกไปในเชิงสวยงามได้แม่เขาจะเป็นวัวแดงติดโบ๊ทเนี่ยเราผสมพ่อพันธุ์ดีๆเนี่ยมันจะออกอย่างสมมุติมันเป็นตัวผู้เหมือนกันเนี่ยมันจะออกเป็น ถ้ามันสวยเป็นพ่อคุมฝูงได้เนี่ยเราก็จะได้ราคาเพิ่มขึ้นอีกหลายบาทนะครับมันจะมันจะต่างกันตรงนี้แต่ทีนี้ไอ้วัวที่มันจะออกสวยงามได้นะมันจะเป็นวัวที่ค่อนข้างเฟรมใหญ่นะครับ เฟรมใหญ่ร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบกว่าๆทีนี้การกินการอยู่มันนะถ้าเราเลี้ยงไร่ทุ่งอาหารการกินไม่พอช่วงแล้งเนี่ยมันก็จะมีปัญหานะครับบางตัวลูกรีดนมเยอะมันก็จะซูบตัวนะครับถ้าเราไม่มีหญ้าเสริมหรือการจัดการที่ไม่ดีพอนะบางทีอ่ะมันจะไม่เป็นสัตว์นะครับเราจะไม่ได้ผลผลิตจากเขา ส่วนมากไอ้วัวที่มันออกได้สองหน้าผมจะเลือกเป็นวัวแดงนะครับเป็นวัวแดงติดโบ๊ทนะครับถามว่าทำไมผมถึงเลือกเป็นวัวแดงติดโบ๊ทอย่างแม่เนี้ยแม่นี้เป็นแม่ลูกกระทบนะครับ ติดโบ๊ทเพราะว่าอะไรเพราะว่าวัวพวกนี้มันจ่ายลูกนะเนื้อหนังมันดีครับโครงสร้างใหญ่เนื้อหนังดีนะครับออกลูกมานะมันจะแดงนะครับสีมันจะแดงเข้มมันจะสวยอย่างยกตัวอย่างตัวนี้ครับเนี่ยครับ ตัวนี้คือแม่เขาเป็นวัวที่ติดโบ๊ทนิดหน่อยนะครับนี่ครับผสม พ่อแดงโบ๊ทมันก็ออกมา มีลูกเล่นนะครับมีพิกเมนต์นะครับไอ้พวกเนี้ย ถ้าเกิดเราตัวไหนที่เราเห็นลักษณะเนื้อหนังดีๆอย่างเราผสมหลอดนะครับเราสามารถออกเป็นพ่อคุมฝูงได้ทีนี้เราก็จะเพิ่มมูลค่าได้นะครับอย่างไอ้ตัวผู้ตัวนี้สมมติผมยกตัวอย่างให้พี่น้องชมนะครับ มันออกได้ตัวขวามือผมนี่ครับเนี่ยครับตัวไอ้นวลๆนี่ครับมันออกเป็นเนื้ออย่างเดียวครับเราก็จะได้แค่ราคาเนื้ออย่างแต่สมมุติไอ้ตัวนี้ ถ้ามีคนชอบเอ๊ะมันสีดีมันติดโบ๊ทจะเป็นพ่อคุมฝูงเราอาจจะได้ราคาเพิ่มขึ้นนะครับหรือว่า ถ้าพี่น้องอยู่ไกลๆอย่างเงี้ยก็จะยอมเสียค่ารถ ค่าขนส่งนะครับซึ่ง ถ้ายิ่งส่งไกลมันจะแพงนะครับบางทีนะมันจะแพงถ้าเป็นเนื้ออย่างเดียวนะมันไม่มีใครยอมที่จะจ่ายเงินนะครับเสียเงินออกค่ารถนะครับที่ที่ที่จะไปไกลๆนะเพราะว่าบางทีอย่างพี่น้องถ้าซื้อวัวไกลๆเนาะค่ารถนะแพงกว่าค่าตัววัวอีกนะครับค่าขนส่งเพราะฉะนั้นแล้วของผมมันก็เลยต้องมีสองอย่างนะครับ เป็นวัวที่ออกเชิงสวยงามกับวัวที่ อ่าเป็นเนื้ออย่างเดียวไอ้พวกเนื้ออย่างเดียวนี่เราเอาไว้ขายซื้อฟางนะครับ ค่าน้ำมันใช้จ่ายนิดๆหน่อยๆแต่ส่วนไอ้วัวที่มันออกสวยงามได้ถ้าเราขายมันก็จะได้มูลค่าที่มันเพิ่มขึ้นหน่อยเออก็พอมันได้เงินก้อนนะครับอันนี้ก็คือยกตัวอย่างให้พี่น้องชมคร่าวๆนะครับคร่าวๆ ของผมเองก็จะมีทั้งวัวที่ผสมเทียมกับที่ผสมจริงนะครับ ถ้าเกิดเป็นวัวสาวผมก็จะปล่อยคาฝูงให้มันผสมกันเองก่อนมีพ่อพันธุ์คุมฝูงก่อนแล้วถ้าตัวไหนสวยผมก็จะคัดไปผสมเทียมนะครับอย่างแม่นี้ แม่นี้มันก็สูงเป็นร้อยห้าสิบนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาดูลูกครับเขามีลูกตัวแรกนะครับ เนี่ยครับ นี่คือลูกเขาผสมจริงนะครับเนี่ยครับผสมพ่อคุมฝูงเนี่ยครับพี่น้องดูพิกเมนต์ครับขอบหูดำหน้าคงหน้าแข้ง ปลายลึงไข่นะครับเนี่ยครับทีนี้เราเห็นการจ่ายลูกเขาแบบนี้เสร็จปุ๊บเราก็จินตนาการออกนะครับ จินตนาการออกว่าเราจะใส่ แบบไหนถามว่าเฮ้ยทำไมไม่เอาผสมเทียมตั้งแต่แรก คนเลี้ยงเลี้ยงไม่ไหวครับเพราะว่าวัวมันค่อนข้างหลายตัวนะครับวัวมันเยอะค่อนข้างหลายตัว เราทำแบบนั้นมันทำไม่ได้ครับก็เลยต้องคัด คัดที่ เห็นแล้วว่าลูกเขาสวยนะครับไปพัฒนาครับอย่าพี่น้องดูตัวนี้เนี่ย อันนี้แม่เขากำลังเลี้ยงลูกอยู่นะครับผมผสม เค เอฟ สามสิบเอ็ด ไปส่วนไอ้ตัวเขาเนี่ยไม่รู้มันเป็นสัตว์ไปหรือยังครับเนี่ยครับมันจะเชื่องครับเนี่ยครับ ไม่รู้มันทับไปหรือยังนะครับเพราะว่ามันมีพ่อคุมฝูงอ่ะพี่น้องลองสังเกตดูครับที่ผมคัดวัวผมนี่ครับมันจะมีติดโบ๊ทนี่ครับมีลูกเล่นครับมีพิกเมนต์ ถามว่าไอ้วัวแบบนี้มันจะให้ลูกแดงนะครับให้ลูกสีดีนะครับผสมพ่อแดงนี่จะออกมาสีแดงเข้มนะครับเป็นแดงเม็ดมะขามนะครับแล้วทีนี้มันก็จะสวยนะครับ ไอ้วัวสวยมันก็ถามว่ามันดียังไงมันต่างยังไง มันเป็นวัวที่มันขายง่ายครับเห็นใครก็ชอบครับเนี่ยครับถ้ามันสวยอันนี้เราก็เติมเนื้ออีกสักสักหน่อยนะครับนี่ครับ เติมพ่อพันธุ์ที่เราตัวที่เราชอบนะครับอย่างบรามันเนี่ยตัวไหนก็ได้ครับที่เราชอบเราก็เติมไป เราก็จินตนาการตามที่เราเคยเห็นนะครับว่าเออแม่แบบนี้มันแบบไหนที่มันจะออกลูกมาดีออกลูกมาสวยเราก็ใส่ตัวนั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางคร่าวๆนะครับแนวทางคร่าวๆให้พี่น้องนะครับให้พี่น้องได้รับชมนะครับ ส่วนแม่ แบบนี้แม่เหลืองๆนี้ การให้ลูกมันก็จะไม่ค่อยดีครับมันจะไม่แดงนะครับ ส่วนแม่หัวโล้นแม่นี้ก็ ท้องได้ห้าเดือนกว่านะครับผมผสม เค เอฟ สามหนึ่ง ไปนะครับเนี่ย พอตรวจท้องเสร็จปุ๊บเราก็มาปล่อยเข้าฝูงเพราะว่าเขาเป็นวัวฝูง แม่นี้ตอนที่ราคาวัวสูงๆนี่ แม่นี้หกหมื่นครับแม่นี้หกหมื่นแต่ว่าผมซื้อมาไม่ถึงครับผมซื้อมาถูกครับซื้อมาไม่กี่หมื่นครับ ผมซื้อมาสองตัวครับ จากสภาพที่ไม่ดีนะครับซื้อต่อน้องทีนี้ผมก็มาทำให้มันสภาพดีนะมันอ้วนพออ้วนเสร็จปุ๊บเราก็มาผสมเทียมนะครับเนี่ยครับ ตอนนี้ก็เป็นโอกาสอันดีนะครับที่ว่าเราสามารถซื้อได้นะครับ ซื้อในราคาที่ ไม่ได้สูงนะครับเพราะว่า วัวมันราคาต่ำนะครับเราก็สามารถที่จะเลือกซื้อได้เราก็อ่านอนาคตเอานะครับบางทีวัวผอมนะพี่น้องจะขายบางทีมันขายยากนะครับวัวผอม ถ้าไปตลาดเขาจะซื้อแต่วัวอ้วนนะครับวัวหมันวัวอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาเอาไปทำได้เลยนะครับเขาไม่ต้องไปรอนะครับเขาไปทำเนื้อได้เลย นะพี่น้องดูตัวนี้ครับอย่างตัวนี้ ตัวนี้ก็สูงหนึ่งร้อยห้าสิบได้ครับแต่ละตัวเนี่ยครับของผมเนี่ยตัวนี้ ตัวนี้ไอ้พวกที่ให้ลูกดีๆนะครับเนี่ยอันนี้วัวสาวลูกแรกนะครับนี่ครับทับไปแล้วครับผสมไปแล้วกะว่าจะเอาไปผสมเทียมนะครับแต่ว่าไม่ทันนะครับ ไม่ทันเป็นสัตว์ไปก่อนแต่ว่าไม่รู้ว่าจะติดหรือไม่ติดนะครับเพิ่งผสมไปได้สองวันครับ พี่น้องสังเกตดูครับที่ผมคัดไว้เนี่ย จะเป็นวัวติดโบ๊ท นะครับมีพิกเมนต์ โบ๊ทเข้มๆพวกนี้ครับจะให้ลูกดีครับให้ลูกสวยสีแดงเข้มถ้ามันออกมามันหนามันก็เป็นราคาครับเป็นราคาที่เราจะได้ราคาเพิ่มขึ้นนะครับ ตัวนี้แม่หัวโล้นอันนี้ก็ท้อง เค เอฟ สามหนึ่งไปนะครับตัวนี้ นะครับ เราก็คัดไปแม่ไหนที่ให้ลูกดีแม่ไหนที่สายเลือดดีครับ ก็เอาไปผสมเทียมนะครับเนี่ยครับ พาพี่น้องชมนะครับ เอฟ สอง ก็มีนะครับที่ผสมไว้จะเป็น เอฟ สอง นี่ครับแม่นี้ ลูก เค เอฟ สามหนึ่ง ใส่ออกฟอร์ดไปนะครับนี่ครับท้อง สี่เดือนกว่าครับเกือบเกือบห้าเดือนแล้วครับแม่นี้ เค เอฟ สามหนึ่ง ผมชอบท้ายมันดีนะครับแต่ว่า ยังมีไม่เยอะนะครับมีไม่หลายตัวดูหูก็รู้ครับเนี่ยดูหูดูตานะครับไอ้ตัวนี้เดี๋ยวให้พี่น้องดูก่อน ผมป้ายเขาแล้วผมไม่ได้ถูนะเมื่อก่อนเนี่ยครับผมทดลองดูนะครับมันก็เลยเป็นแบบนี้นะครับทางที่ดีนะครับถูให้เลือดมันออกนะครับแล้วก็เอายาป้ายเขาป้ายแต่จะให้ดีกว่านั้นทำเขาดีกว่าครับหัวสวยกว่าครับ หลายๆตัวนะครับอย่างตัวเนี้ยสองตัวเนี่ย วัวน้อยสองตัวเนี่ยไอ้พวกนี้ก็ป้ายเขานะครับเนี่ยผมถูๆป้ายเขา พี่น้องลองดูครับเนี่ยอย่างเนี้ยวัวไทยเนี่ยกินง่ายอยู่ง่ายก็จริงครับแต่ว่ามันต้องอาศัยปริมาณนะครับ ถ้าพี่น้องบางคนมีทุนนะตอนนี้ผมว่าเหมาะเลยนะครับบางคนมีทุนนะมีพื้นที่เลี้ยงนะ ถ้ามีคนงานเลี้ยงนะเอาเงินมาลงทุนเนี่ยแม่ลูกสักหมื่นต้นๆเนี่ยลงทุนล้านกว่าบาทได้ร้อยตัวเนี่ย จ่ายค่าเลี้ยงไปสักแสนกว่าบาทเนี่ยก็เหลือเยอะครับปีหนึ่งเนี่ยครับเพราะว่าไอ้วัวพวกนี้กินง่ายอยู่ง่ายแต่ว่าต้องมีพื้นที่นะครับต้องมีพื้นที่อย่างเงี้ยลูกเจ็ดเดือนแม่ท้องห้าเดือนอย่างเงี้ยครับเนี่ยครับวัวไทย มันจะง่ายมันไม่เหมือนกับไอ้พวกวัวเฟรมใหญ่อย่างไอ้พวกเนี้ย วัวเฟรมใหญ่ๆหน่อยอย่างเงี้ยสายเลือดสูงๆบรามันสูงๆเนี่ย ลูกไม่หย่านมบางทีมันยากนะครับ ที่จะเป็นสัตว์ถ้าอาหารการกินไม่พอนะแต่ของผมอะผมจะมีสูตรนะครับ ผมจะบำรุงแล้วผมจะใช้ฮอร์โมนเร่งมันนะครับ ดูจาก body score มัน เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะทำคลิป บอกพี่น้องนะครับสำหรับการใช้ฮอร์โมนนะครับทำยังไงที่จะให้วัวมันเป็นสัตว์ไวนะครับ เพราะว่าไอ้ผมเองอะผมทดลองมาหลายปีนะครับ ถามว่าทำไมทำเอง เพราะว่าถ้าจ้างหมอมันแพงครับ ซึ่ง ผมก็ศึกษา ทดลองทำกับหมอนะครับ ไม่ได้ ไปคิดเองได้หรอกครับ ก็คือหนึ่งอ่ะเราศึกษาจากอ่านศึกษาอ่านงานวิจัยนะครับ แล้วทีนี้ก็มีหมอเป็นพี่เลี้ยงนะครับทำกับหมอทำร่วมกับหมอ ทำจนรู้ครับทำจนเก่งเอาพูดง่ายๆคือทุกวันนี้ก็ทำเองได้เอาเอาง่ายๆนะครับทำเองได้ เพราะว่าถ้าเราไปจ้างเขาเนี่ยก็ค่อนข้างจะแพงนะครับ ฝั่งนู้นนะครับจะเป็นแม่ เตรียมคลอดก็มีนะครับเดี๋ยวผมจะไปถ่ายอัปเดตให้พี่น้องดูอีกทีหนึ่งนะครับนี่ครับให้พี่น้องดู จะมีพ่อคุมฝูงนะพ่อตัวเก่าขายให้น้องไปนะครับ มันจะทับลูกมันนะครับเนี่ยพ่อตัวใหม่ก็สูงประมาณร้อยห้าสิบนะครับตัวนี้ เห็นลูกแล้วนะครับเห็นลูกแล้วก็ถือว่าใช้ได้เนี่ยครับ ถ้ามันผสมกันเสร็จปุ๊บมันทับลูกออกมาถ้าลูกมันสวยเราก็คัดแม่ ที่ให้ลูกสวยไปพัฒนาสายพันธุ์นะครับของผม สูบนะของผมก็จะมีทั้งวัวที่สายพันธุ์ที่พัฒนาที่มันออกไปในเชิงสวยงามได้กับวัวที่เป็นเป็นเนื้ออย่างเดียว อ่าวัวเนื้ออย่างเดียวก็จะมีประโยชน์ อ่ามีข้อที่ดีของมันคือหนึ่งมันกินง่ายอยู่ง่ายกับสัตว์ไวนะครับ ลูกได้เดือนสองเดือนมันก็เป็นสัตว์แล้วและหน้าแล้งไอตัวอื่นผอมมันจะไม่ผอมนะครับแล้วแถมมันเป็นสัตว์ด้วยครับเนี่ยครับการกินเก่งของมันสำหรับสายพันธุ์ที่เป็นพวกวัวไทยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูก่อนครับ วัวไทย นู่นครับแบบนู่นเนี่ย ลูก เจ็ดเดือนแม่ท้องห้าเดือนครับแต่สำหรับที่เป็นพวกบรามันนะครับบรามันเลือดเชิง มีเป็น เอฟ หนึ่ง นะประมาณ เอฟ หนึ่ง ถ้ามันไม่สมบูรณ์จริงๆถ้าอาหารการกินไม่ดีมันจะไม่กับสัตว์นะครับมันก็จะต่างตรงนี้นะครับน้อยตัวที่จะกับสัตว์แต่ว่ามูลค่าผลผลิตของมันมันจะต่างกันคือ ลูกมันจะโตไวกว่านะครับแล้วถ้าลูกมันออกมาสวยเราก็จะได้มูลค่าเพิ่มนะครับเนี่ยพี่น้องดูครับอย่างไอ้ตัวเนี้ยตัวนี้สูงร้อยสิบสี่สิบกว่าๆนะครับดูลูกเขา ลูกเขาประมาณปีครับเนี่ยปีนิดๆนี่ครับ เป็นตัวเมียครับไม่ได้ทำเขาแล้วครับเนี่ยครับ มันก็จะเนื้อหนังดีหน่อยการเจริญเติบโตมันก็จะดีกว่าแต่ว่า ถ้าอาหารการกินไม่ถึงอ่ะการดูแลไม่ดียาบำรุงไม่ถึงมันก็จะลูกจะห่างหน่อยนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์กับพี่น้องนะครับ ถ้าพี่น้องชอบแบบไหน สะดวกแบบไหนก็เอาแบบนั้นแหละครับแต่ต้องศึกษาให้ดีก่อนนะครับว่าเราชอบแบบไหนอยากได้แบบไหน คลิปนี้ก็ขอตัวลาพี่น้องไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปอื่นๆให้พี่น้องได้ชมอีกนะครับครับสวัสดีครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ